สวัสดีครับ ร้าน SA ลูกตอกเบอร์2ครับ วันนี้วันที่ 28 ตุลา 2564 ครับ ก็วันนี้ จะมาจัดโปรโมชั่น 3 ถุงแถม 1 ถุงครับ ก็ พอดีผม จัดโปรนี้นานแล้วล่ะฮะก็ แต่ยังไม่มีเวลาทำคลิป ลงก็ต้องขออภัยด้วยฮะ ก็ โปร3แถม1นี้จะ หมดโปรวันที่1ครับ ก็ พอดีเพิ่งว่างมาทำฮะก็อยากจะ แบ่งๆให้ลูกค้าได้ใช้กัน ของ ถูกๆแล้วก็ใช้กันเยอะๆฮะ ก็ โปร3แถม1ก็จะหมดเขตวันที่1ครับผมก็เหลืออีก กี่วันวันนี้28 29 30 31ก็ อีก4วันครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอฝาก ID การติดต่อไว้ก่อนนะครับ ก็ ID Line ก็จะเป็น SANRIMIX ข้างหลังจะเป็น06นะครับ ราคาถุงละ110 บาท ส่วนถุงละ100ก็จะเป็น AMYZII 10ครับ สองราคานี้จัดโปรเหมือนกันเลยนะฮะ ก็จะเป็น3แถม1เหมือนกัน ทั้งถุงละ100และถุงละ110 บาท 1ถุงมี100ลูกครับ ค่าจัดส่งครั้งละ50 บาท ก็ วันที่1มันช้าไปเอางี้ดีกว่าครับวัน ผมจะจัดโปรนี้ถึงวันที่5ครับ ก็ จะได้มีเวลา ให้ลูกค้าที่ยังมาไม่ทันอีก ครับผมก็หมดเขตวันที่5ครับผม ก็ ต้องขอขอบคุณลูกค้าที่ คอมเมนต์มานะฮะก็ พอดีผมก็ มีเวลา ช่วงดึกๆก็เลย ปรับปรุงเข็มใหม่ ก็ กลุ่มก็จะ ดี เกาะกลุ่มขึ้นกว่าเดิมครับ เดี๋ยวอีกเข็มนึงอีกหนึ่งเข็มนั่นผมกำลัง ทดลองอยู่ฮะแต่เข็มนี้ผ่านละ ครับผมส่วนน้ำหนักเดี๋ยวผมจะชั่งน้ำหนักให้ดูนะฮะ <coughs> น้ำหนัก ก็ ใกล้เคียงกับของเดิมฮะ18ครับ18ฮะ กลุ่มกระสุนจะเกาะกลุ่มกัน ดีกว่าเดิมครับผมก็หลังจากที่แต่งเข็มแล้ว ก็ ผ่านเลยฮะ กระโปรงก็จะ หนาขึ้นมาอีกนิดนึงฮะ เพราะ บางท่าน บอกว่า ลำกินเกลียวลึกกินเกลียวตื้นไม่เหมือนกันฮะก็ ช่วงนั้นผมก็ใช้อยู่เข็มเดียวเนาะ ก็เลย มันจะออกบางๆไปนิดนึงฮะแต่ก็ไม่ถึงกับบางมาก นี่ฮะ น่าจะพอละ ดูนะฮะลักษณะลูก ดูกระโปรงฮะ มือก็จะเปื้อนนิดนึงนะครับ ส่วน กลุ่มกระสุนวันนั้นที่ระยะ 49 เมตร วันนั้น เดี๋ยวนะฮะ ตรงนี้อยู่บนเนาะ แล้วตรงนี้อยู่ล่าง ก็โอ้ยภาพไม่ชัด โอเคครับ ก็ วันนั้นเหรียญ50 สตางค์ จะโดดขึ้นมานี่1 เม็ดเนาะ แล้วก็จะอยู่นี่ ครับผมเหรียญ50 สตางค์ก็ปิดมิดครับแต่มันก็ จะ ไม่ค่อยเกาะกลุ่มสักเท่าไหร่ แต่ที่ผม เทสใหม่ ก็ แต่งเข็มเสร็จแล้วก็เทสเลยฮะ ไม่ได้ถ่ายคลิปก็เลยรีบไปหน่อย ก็จะเกาะกลุ่ม คือ เทียบให้ดูประมาณนี้นะฮะ ก็สำหรับเข็มเดิมเข็มแต่ง ก็ อันนี้50 สตางค์ฮะ แต่เหรียญ25 สตางค์ก็ เอาอยู่ <coughs> ระยะ 49 เมตรเหมือนกันครับ แต่ตัวนี้ผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้จะมีโดดออกมา 1 เมตร 2 เมตร ส่วน ตัวนี้ก็ 25 สตางค์ก็ เหมือนกันฮะ ก็ วันนี้ก็ไม่มีแล้วครับก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ยัง ติดตามยัง อุดหนุนกันมาตลอดครับก็ ช่องทางการติดต่อก็ตามนี้เลยนะครับก็โปรโมชั่น3ถุงแถม1ถุงถึงวันที่5นี้นะครับ ก็วันนี้ก็ ขอบคุณครับ